ทุกคนฉันมาอีกแล้วจ้า มาแล้วนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะเชิญชวนทุกคนนะคะ มาพูดคุยกันถึงฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะคะ ที่เพิ่งแข่งจบไปนะคะสำหรับรายการชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกนะคะ ทุกคนมีใครได้ดูบ้าง นัดสุดท้ายที่เราเจอกับอินเดียที่สนามสมโภช700 ปีเชียงใหม่นะคะทุกคนสำหรับไทยกับอินเดียเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าอันดับโลกของเราเนี่ย มันค่อนข้างต่างกันนะคะ ต่างกันในลำดับนะคะทุกคนของไทยเราจะอยู่ที่ประมาณอันดับที่ 40 กว่าๆนะ ส่วนอินเดียก็ประมาณอันดับที่ 70 นะคะทุกคน ซึ่งก่อนแข่งเนี่ยต้องบอกก่อนนะว่าสถานการณ์ของทั้งอินเดียแล้วก็ไทยนี่ก็คือ มันช่างสูสีซะเหลือเกิน เพราะว่าแข่งมา 3 นัดนะคะ ชนะรวดมาเหมือนกันทั้ง 3 นัดเลยนะคะ ทุกคนรวมไปถึงคะแนนนะคะ แป๊บหนึ่งนะ คุณคะใจเย็นๆ นานล่วงไปแล้ว <laughs> โอเค กลับมา <laughs> กลับมานะคะ ขออภัยด้วยนะคะ มีการแข่งขันที่ชนะมา 3 นัดรวดเหมือนกันนะคะ แล้วก็คะแนนได้เสียเท่ากันอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นเนี่ยนัดสุดท้ายที่เจอกันนี่มันคือการวัดแล้วนะว่าใครที่จะแน่จริง ใครที่จะเจ๋งจริง แล้วก็จะสามารถเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายของรายการชิงแชมป์เอเชียได้ คือมันต้องมีทีมหนึ่งทีมไหนสักทีมที่ต้องชนะเท่านั้นนะคะ ในกรณีที่แบบแข่งกันแล้วผลการแข่งขันเสมอในเวลาก็ต้องยิงจุดโทษนะคะ มันจะไปถึงจุดนั้นหรือเปล่านะคะ จากนั้นเนี่ยอีฉันก็ได้ดูนะคะทุกคนในช่วง เริ่มเกมมาเนี่ยก็ไทยเรามีจังหวะในการเข้าทำนะคะทุกคนแล้วก็อินเดียก็มีจังหวะโต้กลับด้วยเหมือนกันนะคะ ก็แลกกันไปแลกกันมานะคะ สมศักดิ์ศรีซะเหลือเกินนะก็เป็นทางอินเดียนะคะที่ได้ประตูขึ้นนำก่อนในนาทีที่ประมาณสัก 30 นะคะทุกคนก็อินเดียขึ้นนำหลังจากนั้นเนี่ยไทยเราก็พยายามแบบบุกนะคะ เพื่อที่จะเอาประตูคืนแต่ จบครึ่งแรกเนี่ยก็ยังไม่มีประตูเกิดขึ้นในฝั่งของทีมชาติไทยนะคะ ตอนนั้นอีฉันก็แบบไม่เป็นไร เวลายังมีเราทำได้ เดี๋ยวเรากลับมา แล้วเราก็กลับมาจริงๆ ในช่วงต้นครึ่งหลังนะคะทุกคน ครึ่งหลังเล่นไปแค่แบบไม่กี่นาทีเท่านั้นทุกคนทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากนะคะ ทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็สามารถทำประตูตีเสมอทีมชาติอินเดียได้นะคะทำให้เราเนี่ยมีสกอร์เท่ากันกับเขานะคะ1ประตูต่อ1นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยส่วนตัวนะรู้สึกว่าเกมมันเริ่มแบบ เล่นแบบ play safe อะค่ะทุกคน แล้วก็ สิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นในนาทีที่ 70 กว่าๆอินเดียมาได้ประตูขึ้นนำครั้งที่2นะคะ เป็นประตู1-2ณตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงท้ายเกมแล้วนะคะ สิ่งที่ดิฉันสังเกตเห็นนะคะ จากนักเตะทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็คือเหมือนเรี่ยวแรงเราเนี่ย เริ่มร่อยหรอละเริ่มจะแบบ ใจน่าจะอยากวิ่งอยากจะแบบ สกัดบอลหรือบุกโจมตีแต่เหมือนกับร่างกายไม่ไปแล้วนะคะหรือไปก็ไม่รู้ส่วนตัวก็คือลุ้นไงแบบวิ่งดิวิ่งเลยวิ่งอีกแต่เหมือนเขาวิ่งไม่ไหวแล้วหรือเปล่าแต่ยังวิ่งอยู่นะ ก็เลยทำให้แบบ เรามีโอกาสบุกกลับไปนะคะแต่ว่าไม่ได้มีประตูเกิดขึ้นนะคะทุกคนก็เลยทำให้หมดเวลานะคะทีมชาติไทยเนี่ยก็แพ้ให้กับทีมชาติอินเดียไปด้วยสกอร์1-0แป๊บนึงนะ คุณคะ อีฉันขอคืนตุ๊กตาอีฉัน ของคุณก็มีนี่ โอเคก็ทีมชาติอินเดียเอาชนะทีมชาติไทยไปได้นะคะด้วยสกอร์1-2นะคะทุกคนก็เรียกว่าคาบ้านนะคะ คาบ้าน ไม่เท่าไหร่นะคะแต่ว่าโอกาสในการเข้าไปเล่นฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียเนี่ยก็ถือว่า เราพลาดไปนะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆนะคะเพราะว่า จากที่ดูสื่อจาก FA Thailand เนี่ยเขาก็มีการแบบเตรียมทีมเกี่ยวกับฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่ ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะอันนี้ความเข้าใจเดิมตอนแรกเข้าใจแบบนี้นะคะทีนี้หลังจบเกมนะคะโค้ชอิเคดะเนี่ยเขาก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะ บทความคร่าวๆที่ฉันจำได้นะคะก็ประมาณว่า เขาเสียใจนะที่ไม่สามารถทำได้ตามเป้าหมายก็คือการได้เป็นแชมป์กลุ่มแล้วก็ได้เข้าไปเล่นรอบสุดท้ายในรายการชิงแชมป์เอเชีย แต่ว่าเราต้องมาแบบ ตกรอบนะคะแบบนี้นะคะส่วนตัวเขาเนี่ยเขาก็ มองว่านักเตะทีมชาติไทยชุดนี้ส่วนใหญ่จะมีอายุน้อยกันนะคะแต่เขาก็จะไม่ได้แบบเอาเรื่องอายุน้อยมาเป็นข้ออ้างอะไรอะนะเขาก็จะไปทบทวนเรื่อง ผลการแข่งขันแล้วก็วิธีการในทัวร์นาเมนต์นี้ของเขาที่ผ่านมานะคะแล้วก็เขาคิดว่า รายการนี้มันจะทำให้นักเตะหลายคนได้ประสบการณ์ที่ดีกลับไปนะคะ อ่ะก็ประมาณนี้ส่วนหลังจากนั้นนะคะอีฉันก็ไปเห็นแชร์โพสต์นะคะของทางเพจเกรียนบอลไทยที่แชร์โพสต์ของทางเพจ มาดามแป้งนะคะมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนะคะทุกคน เนื้อหาใจความเนี่ย ค่อนข้างยาวนะแต่ว่าอีฉันจะเล่าให้ฟังคร่าวๆละกันหลักๆเนี่ยทางมาดามเขาก็กราบขออภัยนะคะแฟนบอลทีมชาติไทยแล้วก็ เขาก็รู้สึกเสียใจนะคะกับผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นนะคะซึ่ง ในโพสต์เนี้ยในท่อนสุดท้ายนะคะ ที่เขาได้พิมพ์มาไว้เนี่ยก็ประมาณว่าทางสมาคมฟุตบอลเนี่ยก็ได้พยายามทุ่มเทแล้วก็ ทำเต็มที่อะกับทีมฟุตบอลกับฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่นี้นะคะเพื่อให้เกิดความพร้อมมากที่สุดนะคะ ยกตัวอย่างเช่นการที่เขาได้เปิดรับสมัครนะคะนักฟุตบอลหญิงที่เป็นลูกครึ่งไทยที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยก็เปิดโอกาสให้ได้แบบโค้ชทำการคัดเลือกนะคะแต่เหมือนกับ ยังไงประมาณว่าได้รับการคัดเลือกที่ยังไม่เพียงพอ หมายถึงว่าอารมณ์แบบโค้ชไม่เลือกอะเท่าที่รู้คือเหมือนโค้ชเลือกมาคนเดียวปะผู้รักษาประตูอะ ประมาณนั้นนะคะก็ มาดามเขาก็รู้สึกเสียใจกับเรื่องนี้นะคะทุกคนใครที่อยากจะอ่านเนื้อหาเต็มๆก็เข้าไปอ่านกันได้นะคะที่เพจมาดามแป้งนะคะทุกคนในวันที่7กรกฎาคมนี้นะคะก็จะมีการประชุมสภากรรมการกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวเขาจะพูดถึงแผนการทำทีมของฟุตบอลหญิงทุกชุดเลยนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อจากนี้นะคะทุกคน คิดว่าไง อิเคดะอยู่หรือไปหรือยังไง หรือเราอาจจะต้องมาปรับเรื่องอะไร วิทยาศาสตร์การกีฬาของนักเตะเราหรือเปล่าหรือว่ายังไงก็รอติดตามกันได้นะคะทุกคนทีเนี้ย จะชวนทุกคนคุยตรงที่ว่า เรายังจะไปต่อไหมกับ Japan Way เพราะว่าหลายชุดแล้วนะ U17 U23 นะแล้วก็ชุดใหญ่รวมไปถึงฟุตบอลหญิงเนี่ยเราก็ใช้เป็น Japan Way ทั้งหมดเลย นะคะแล้วก็ดูเหมือนว่า ผลลัพธ์เนี่ย มันยังไม่ค่อย ต้องตาต้องใจพวกเรากันหรือเปล่าชาวเน็ต ยังไงดีคะ หรือยังไงดีคืออีฉันอะไปเห็นในคอมเมนต์นะคะบางท่านเนี่ยก็คอมเมนต์ว่า โค้ช คิดอะไรนู่นนี่นั่นนะคะก็จะเป็นแบบแนวโทษโค้ชไปส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็ทำให้ชวนคิดเหมือนกันว่า นักเตะเราศักยภาพเราเพียงพอ ในการ ไปแข่งขันระดับนี้แล้วหรือยังอันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันเอาไงดีทุกคนเราจะเปลี่ยนโค้ชหรือว่าเราจะลองมารื้อกันใหม่เรื่องศักยภาพนักเตะทั้งผู้หญิงผู้ชายทุกชุด ยังไงดี ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาคุยส่วนตัวอีฉันก็คิดว่า เราต้องมีศักยภาพ อันตัวเราเองอะต้องมีศักยภาพก่อนเพราะว่า นึกถึงใครดีพวกนักเตะไทยผู้ชายนะที่ไปเล่นที่เจลีก ใครดีวะอุ้มธีราทรบุญมาทัน ต้องบอกว่าไงเขา เป็นคนที่ร่างกายพร้อม ความคิดความอ่านพร้อมแล้วก็mindset พร้อมความหมายก็คือว่าเขาไปอยู่โยโกฮาม่าเอฟมารินอสเนี่ยเอาจริงๆอ่ะเป็นทีมที่แบบโอ้ทุกคนอยากลงเล่นเนาะมีศักยภาพ แล้วที่เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาไปนั่งดูเลยคนที่เล่นตำแหน่งเดียวกันเขาแม่งเล่นยังไงวะและสุดท้ายอ่ะเขาทำตามที่โค้ชต้องการได้มันแปลว่าไงศักยภาพถึงถูกปะ ศักยภาพถึงก็เลยทำตามคำสั่งโค้ชได้ เพราะฉะนั้นอีฉันก็เลยมองว่าเราเองอาจจะต้อง เพิ่มศักยภาพให้กับนักเตะของเราเองให้มากขึ้น คือจริงๆอะทุกคนมีศักยภาพอยู่แล้ว แต่อาจจะต้องทำมากขึ้นกว่าเดิมไหมอะเพื่อที่จะตอบโจทย์ในการในแผนการเล่นของโค้ชแต่ละโค้ชอารมณ์ประมาณว่าโค้ชมีแผนอยู่แล้ว ศักยภาพเราก็เพียงพอและดีพอที่จะเล่นตามแผนนั้น แล้วสุดท้ายมันก็อาจจะเกิดผลสำเร็จได้ดิฉันคิดแบบนี้ แบบวิ่ง 90 นาทีหรือ 120 นาทีไม่มีหมด แต่จะให้ดิฉันไปวิ่งเนี่ยไม่ได้นะม่องตั้งแต่ 5 นาทีแรกแล้วนะคะ เพราะว่าไม่ชอบออกกำลังกายเท่าไหร่นะคะ ก็แค่แบบเดินมาละครึ่งชั่วโมงไปวันๆนะคะทุกคน คือตัวดิฉันทำเองไม่ได้ แต่ในมุมของนักกีฬาไง คืออาจจะต้องแบบไปเพิ่มตรงนั้นไหม ทักษะพื้นฐานอย่างอุ้มอย่างเจอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีหรือนักเตะ หลายๆคนนะเขาก็มีนะพื้นฐานทางด้านฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยแบบ เพิ่มให้แน่นอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าหรือเปล่า เพื่อที่ว่าไม่ว่าโค้ชคนไหนจะมาโค้ชแม่งจะกากขนาดไหนอะแต่เราเล่นเก่งอะทำไมอะ เราก็ทำได้นะคะ เอาอย่างนี้ดีไหมหรือว่าชาวเน็ตมีความคิดเห็นว่าอย่างไรคะกับสถานการณ์ฟุตบอลทีมชาติไทยณขณะนี้ เราจะไปต่อที่ Japan Way ไหมเราจะเปลี่ยนโค้ชหรือว่าเราจะมาเปลี่ยน วิธีการเพื่อเพิ่มศักยภาพให้กับนักเตะของเราดี ก็เชิญชวนทุกคนนะคะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวอีฉันจะกลับมาอ่านสำหรับวันนี้นะคะอีฉันก็จะไปก่อนนะคะทุกคนอีฉันต้องไปจัดการแมวอีฉันก่อนนะคะเพราะตอนนี้ก็คือเริ่มบุกรุกอีฉันกันแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปถัดไปนะคะไปก่อนนะบาย